กันนภัทรกลับมาคุยกับฐิสาเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงหนุ่มที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มกันนภัทรเพราะว่ามีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดและเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาอัปเดตหัวใจว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วแม้ว่าจะเป็นคนในวงการหรือนอกวงการนั้นยังไม่ขอตอบแต่เป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่คนเก่าแน่นอนนอกจากนี้แล้วยังโดนถามเรื่องที่แฟนเก่าอย่างนางสาวฐิสาวริตริสาลิ้มธรรมมหิศรช่วยแชร์เพลงของตัวเองจนหลายคนสงสัยว่ากลับมาคุยกันแล้วหรอซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็อัปเดตให้ฟังแล้วว่ากลับมาคุยกันแล้วในฐานะเพื่อนและก่อนที่จะมีการแชร์เพลงอันนั้นให้ตัวเองเป็นคนทักไลน์ไปหาฐิสาก่อนเพราะว่าดูซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งแล้วนางเอกยิ้มเหมือนเธอเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปอ่านกันดีกว่าค่ะเขาแชร์เพลงใหม่เราคนก็เลยคิดว่ากลับมาคุยกันผมเพิ่งได้มาคุยกับฐิสาตอนที่มาดูซีรีส์เมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ผ่านมาผมดูโฮมทาวน์ชาชาชาผมเห็นนางเอกชินมินอาเวลาเขายิ้มแล้วรู้สึกเหมือนฐิสาผมก็เลยถ่ายรูปในทีวีส่งไลน์ไปให้เขาว่าเหมือนเธอมากๆเขาก็ดูเหมือนกันเขาก็ชอบเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเรื่องนี้สนุกแต่พอมาคุยเพลงล่าสุดที่มีให้เขาก็เลยส่งให้ไปเหมือนจะแชร์ไปให้เพื่อนๆในวงการแล้วเขาก็บอกว่าให้ลงด้วยไหมเราก็ลงได้แล้วก็คิดแคปชั่นมาส่งว่ายังคงไม่ลืมเราหรอกนะคือผมก็คิดแคปชั่นให้เขาเขาก็บอกจะบ้าหรอจะให้ฉันโพสต์จริงๆหรอเดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอกก็แกล้งๆแซวๆเขาก็น่ารักดีเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆไม่ได้คุยกันนานเขาก็ยังน่ารักปกติเจอกันตามงานก็ทักทายกันตอนนี้ก็แฮปปี้ดีครับเรียกได้ว่ากลับมาคุยกันอีกครั้งแล้วล่ะค่ะซึ่งหนุ่มเองก็ออกปากเลยว่าเขาก็น่ารักเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆถ้าเจอกันตามงานก็สามารถทักทายและพูดคุยกันได้ตามปกติแม้เอาเป็นว่ายังไงก็ขอยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะเพราะถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะมีมิตรภาพให้ดีต่อกันก็เชื่อว่ามิตรภาพนี้จะคงอยู่ตลอดไปเอาเป็นว่ายังไงก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้เพื่อนเพิ่มมาคนนึงและดีใจกับหนุ่มกันด้วยค่ะที่มีคนคุยแล้วแม้จะอุบอิบไม่ยอมบอกว่าเป็นใครเพราะอยู่ในวงการหรือนอกวงการก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเหมือนหลายคู่เองที่คุยกันและคบกันเป็นนานๆกว่าจะมาเปิดตัวออกสื่อก็ใช้เวลากันเป็นปีสองปีเลยก็มีเอาเป็นว่าเจ้าตัวสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นนั่นแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งคนหนุ่มบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบเพราะว่ามีความสามารถทางด้านการแสดงการร้องเพลงแถมยังมีผลงานใหม่ๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด